บ้านน่าอยู่มากกับชุดตู้อ่างล้างหน้า Bas-C สามสี่ C สามแปด ดีไซน์ทันสมัยที่ทำจากวัสดุอลูมิเนียม ทนทานสีขาวและสีเทา ให้ความหลากหลายในการตกแต่งห้องน้ำ สวัสดีค่ะ แนะนำชุดตู้อ่างล้างหน้าค่ะ ชุดตู้อ่างล้างหน้า Bas-C สามสี่ C สามแปด เป็นเลือกที่ดีทั้งในดีไซน์และความทนทาน ด้วยวัสดุอลูมิเนียมที่ไม่เป็นสนิม และอายุการใช้งานยาวนาน ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในห้องน้ำ เพิ่มความสะดวกสบายในการจัดเก็บของใช้ส่วนตัว และความงามด้วยกระจกที่คมชัด คุณภาพสูงของผลิตภัณฑ์นี้ทำให้เป็นที่นิยมในการตกแต่งห้องน้ำทั้งในมุมมองดีไซน์และการใช้งานระยะยาว สามารถรักษาความสะอาดได้ง่าย โดยควรทำความสะอาดเป็นประจำ และใช้น้ำยาล้างจานผสมกับน้ำอุ่นเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โดยสรุปแล้วนะคะ ชุดตู้อ่างล้างหน้า Bas-C สามสี่ C สามแปด เป็นเลือกที่ดีทั้งในดีไซน์และความทนทาน ด้วยวัสดุที่มีคุณภาพเช่นอลูมิเนียมและเซรามิก ที่ทำให้ไม่เป็นสนิมและมีอายุการใช้งานยาวนาน ชุดมีขนาดหลายตัวเลือกเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทั้งนี้สินค้าไม่รวมก๊อกน้ำ และควรทำความสะอาดเป็นประจำเพื่อรักษาความสะอาดและป้องกันเชื้อโรคได้ดีค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ